เคสในวันนี้นะครับ MERCEDES-BENZ นะครับ โฉม ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ เป็นตัว ซี หนึ่งแปดศูนย์ ซี ที ไอ นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน ปัญหาที่ได้ยินตอนนี้นะครับ ก็คือเสียงหอนที่บริเวณหน้าเครื่องยนต์ครับ ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เสียงหอนนะครับ แหล่งกำเนิดของเสียงมาจากตัวไดชาร์จนะครับ แล้วเราก็ทำการวัดนะครับ ไฟชาร์จที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ โดยการต่อสายของมัลติมิเตอร์นะครับ บวกลบนะครับ เข้าสู่ตัว มิเตอร์นะครับ ปรับค่าโวลต์ไว้ที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ตอนนี้ไดชาร์จชาร์จอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์หก อยู่ประมาณนี้นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ซึ่งค่าที่เราเห็นนั่นคือค่าที่ผิดปกตินะครับ โดยธรรมชาติแล้วไดชาร์จจะชาร์จค่าชาร์จอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ปลายถึง สิบสาม ต้นนะครับ ถึง สิบสาม กลางนะครับ แต่ตอนนี้ค่าการชาร์จต่ำมากเหลือที่อยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์หก เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งปล่อยไว้นะครับ เวลาที่เราใช้งาน เวลาที่เราใช้โหลดไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเปิดแอร์ไฟหน้า นะครับ หรือการทำงานต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ มีพัดลมไฟฟ้าทำงานสุด ไฟฟ้าเหล่านี้นะครับ จะถูกนำไปใช้นะครับ แบตเตอรี่ที่เคยประจุไฟไว้นะครับ สิบสอง ปลายๆก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากการ ชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่นะครับ เกิดขึ้นน้อยมากนะครับ ก็คือเกิดขึ้นอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง จ่ายมากกว่าใช้นะครับ จ่ายจ่ายออกมากกว่าเติมนะครับ มีผลทำให้กำลังไฟจะลดลงเรื่อยๆนะครับ จนไม่สามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ในที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังไฟอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ห้า นะครับ ค่าการชาร์จตกลงมาเยอะมากนะครับ แบบนี้นะครับ เราต้องทำการตรวจสอบไดชาร์จด่วนเลยครับ จากเสียงที่เราได้ยินนะครับ เป็นเสียงของ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นเสียงของไดโอดนะครับ ที่เกิดการแปลงกระแสแล้ว เกิดความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวไดโอดเองเนี่ยไม่สามารถที่จะแปลงกระแสได้นะครับ อย่างเต็มที่เนื่องจากเม็ดไดโอดเกิดความเสียหายนะครับ เกิดการบวม เกิดการแตกนะครับทำให้ ชุดนะครับ การแปลงกระแสเนี่ยนะครับ จากเดิมที่มีอยู่หลายชุดเนี่ยนะครับ อาจจะทำงานได้ไม่ครบนะครับทำให้เกิดเสียงดังด้วย แล้วก็เกิดการชาร์จไฟนะครับ จากกระแสสลับมาเป็นกระแสตรงเข้าสู่แบตเตอรี่เนี่ยลดลงนะครับ แบบนี้จะต้องทำการตรวจเช็คไดชาร์จครับ นะครับ แล้วก็ซ่อมต่อไปนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ทำการปลดสายพานนะครับ ตอนนี้เสียงหอนเงียบไปแล้ว เสียงหอนที่เข้าประสาทหูนะครับ ที่รบกวนประสาทหูเงียบไปแล้วครับ ได้ยินแต่เสียงหัวฉีดนะครับ ตอนนี้ พอเราปลดสายพานไม่เกิดการหมุนตัดของสนามแม่เหล็กนะครับ ของขดลวดในไดชาร์จนะครับ หรืออัลเทอร์เนเตอร์ หลังเปลี่ยนไดชาร์จนะครับสำหรับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ซี ที ไอ นะครับ ตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เครื่องยนต์ เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะครับ ไฟชาร์จนะครับ ค่าการชาร์จเพิ่มขึ้นมานะครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด สิบสี่จุดหก ถึง สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ จากเดิมนะครับ ไฟชาร์จเหลืออยู่ที่ประมาณ สิบสอง นะครับ สิบสอง ซึ่งท่านเจ้าของรถนะครับ เห็นอาการผิดสังเกตคือได้ยินเสียงนะครับ หอนทางด้านหน้าเครื่องยนต์นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่นำรถเข้ามาตรวจเช็คก่อนนะครับ มีโอกาสที่จะดับกลางทางนะครับ หรือว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะว่าไฟชาร์จนะครับ ถูกชาร์จเข้าไปน้อยกว่า ไฟที่จ่ายออกนะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีความจุลดลงเรื่อยๆนะครับ จนไม่สามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ หรือว่า หรือว่าเครื่องยนต์ก็จะดับไปเลยกลางอากาศนะครับ เพราะว่าเติมน้อยกว่าจ่ายนะครับ ทำให้ความจุแบตเตอรี่หมดนะครับ จะถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ สำหรับเคสนี้ก็คือเปลี่ยนไดชาร์จนะครับ ของ Benz ซี หนึ่งแปดศูนย์ ซี ที ไอ นะครับ ตัว ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ครับ เป็นไดชาร์จใหม่นะครับ
白色。
Can I please be plugged back in?